สวัสดีค่ะคุณเอ๋
สวัสดีค่ะคุณกวาง
ค่ะวันนี้คุณเอ๋
ค่ะวันนี้ก็มา
ค่ะวันนี้คุณเอ๋มีเคสดีๆอะไรมาแบ่งปันกันคะ
แบ่งปันค่ะ ค่ะวันนี้ก็เป็นเคสเกี่ยวกับโรคไตเสื่อมนะคะก็เป็น
อืม
ลูกค้าค่ะก็คือ ทานตัว Umi อย่างเดียวนะคะก็คือเดือนละเขาสั่งทีละกล่องเนาะเดือนละหนึ่งกล่องก็ลูกค้าก็ทานไป18วันค่ะก็รายงานมาบอกว่าดีขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นแล้วค่ะนะคะมาหาหมอพอดีนะคะก็คือเริ่มทานเนี่ยวันที่หนึ่งพอดีนะคะ
วันที่1 ตุลาเหรอคะ
เดือนก่อนละค่ะ
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
วันที่หนึ่งพอดีนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยไปตรวจมาละ18วันนะคะก็ค่าไตดีขึ้นนะคะ
อืม อืม
จากเดิมเนี่ย50นะคะ
อืม
ดีขึ้นไม่เยอะเป็น52แต่ที่ลูกค้าดีใจมากคือเดิมทีเขามีปัญหาปัสสาวะเป็นฟองค่ะ
อืม อืม
ภายใน19วันเนี่ยคือปัสสาวะเป็นฟองเนี่ยไม่มีแล้วค่ะ อาการที่ปัสสาวะเป็นฟองก็คือมีโปรตีนรั่วเนาะที่เราทราบกันก็คืออาการเนี้ยค่ะก็คือหายไปเลยลูกค้าก็ดีใจมากก็สั่งทานต่อเนื่องแน่นอนนะคะลูกค้าบอกค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืมนะคะก็
ท่านใดที่มีปัญหาปัสสาวะเป็นฟองเนาะเป็นหนึ่งในอาการข้างเคียงของไตก็ลองทานเนาะให้ความมั่นใจทาน
ค่ะ
Umi ควบคู่คุมอาหารค่ะดีขึ้นแน่นอนค่ะ
ค่ะนะคะก็นะคะเคสดีๆแบบนี้นะคะก็ขอให้นะคะค่าไตของคุณลูกค้าดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.